สวัสดีครับผมแอดไม้ครับพบกับผมอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับตามที่สัญญากันไว้นะครับว่าเรามีสินค้าใหม่ๆมานำเสนอนะครับเราก็เลยต้องมา UNBOX ให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับอย่างวันนี้ตัวข้างหน้าผมนะครับผมก็จะเป็น หม้อนึ่งไฟฟ้านะครับผมสวยๆเลยเก๋ๆเลยนะครับตัวนี้หม้อนึ่งไฟฟ้า สามชั้นนะครับผมตัวนี้นะครับ ชื่อรุ่นมันจะอยู่ที่ เอส ที สอง แอล ชื่อคุ้นๆนะ เอส ที สอง แอล นะครับผมตัวนี้นะฮะตัวนี้นะครับผมก็เป็นสินค้าที่มาใหม่เลยนะฮะมาแบบร้อนๆเลยนี่แตะยังร้อนๆอยู่เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าด้านในเขามีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดู นี่นะฮะ อืม อ่านี่เป็นฝา นะครับ อันนี้โอ้เดี๋ยวขออนุญาตยกเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยว มาให้ดูกันอีกทีหนึ่งเออ อ่าโอเค อืม อืม อ้าวหันหน้าผิดนี่นะครับหน้าตาเป็นแบบดิจิตอลนะครับผม คู่มือนะครับ แล้วก็ฝา อืม นะ โอเค มา เรามาดูรายละเอียดของไอ้เจ้าตัวนี้กันนะครับผมไอ้เจ้าตัว เอส ที สอง แอล นะครับ HW ST สอง แอล หม้อนึ่ง ไฟฟ้านะครับสามชั้นนะฮะ ตัวนี้นะครับผม อาจะอยู่ที่ก็จะมีอุปกรณ์ที่ให้มานะครับผมคู่มือการใช้งานพร้อมใบรับประกันนะครับ ปลั๊กไฟ ฝากระจกนิรภัยนะครับ ซึ้ง นะครับผมซึ้งจะมีให้สองอันนะครับนี่ ซึ้งแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตัวเครื่อง นะครับตัวด้านหน้าจะเป็นดิจิตอลนะครับผมตัวนี้เป็นดิจิตอล นะฮะ ตัวนี้เราก็จะมาดูกันในเรื่องของตัวนี้กำลังไฟนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์นะฮะ หนึ่งพัน วัตต์นะครับโครงสร้างของเขาก็จะเป็นตัว พี พี ด้านนอกนะครับเป็นพลาสติก นะครับ พี พี ซึ่งไม่เป็นสื่อในกรณีที่ accident ถ้าเฮ้ย accident ไฟรั่ว เราไปจับไปอะไรเงี้ยไม่มีผลครับพวกนี้นะครับมันไม่ดูดนะฮะและโครงสร้างภายในเขาก็จะเป็นสแตนเลสแม้กระทั่งตัวเครื่องนะครับตัวซึ้งเงาเงาแวบๆเลยสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่นะครับผมตัวนี้ นะฮะ นี่ ขนาดความจุของเขาจะอยู่ที่ สอง ลิตรนะครับ สอง ลิตรกำลังไฟอยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์นะฮะน้ำหนักเอาน้ำหนักไปด้วยแล้วกันน้ำหนักของเขาอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ตีไปสองแล้วกันนะครับ สองกิโล นะฮะตัวนี้ก็จะมีเมนูอัตโนมัติให้คุณถึง แปด เมนูด้วยกันนะครับผมก็จะมีในเรื่องของอ่า ซาลาเปานะครับหรือว่าจะเป็นอุ่นอ่านึ่งธัญพืชนะครับทำข้าวต้มทำโจ๊กนะฮะหรือว่าจะเป็น ไข่ตุ๋น นะครับนึ่งไข่อะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็จะเป็น ชาบูนะฮะอุ่นอาหารจานด่วนเป็นพวกอุ่นข้าวหรืออะไรพวกนี้ก็ได้ นะครับผมแล้วก็อุ่นเนื้อ นะฮะ ได้หลากหลายเมนูนะฮะในคู่มือนี้จะบอกครบหมดเลยนะครับตั้งแปดเมนูนะครับเมนูด้านหน้าของเขาหน้าจอเนี่ยจะเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะครับเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กให้ดูว่า หน้าตาเขา ใช้งานเนี่ยเป็นยังไงนี่ เสียบปลั๊ก อืมโอเค นี่ติดแล้ว โอเคตอนนี้เราก็เสียบปลั๊กแล้วนะครับผมหน้าจอก็จะขึ้นแบบนี้นะครับอย่างที่เรียนไปนะครับตัวนี้สามารถตั้งล่วงหน้าได้นะครับตั้งล่วงหน้าได้คือตั้งล่วงหน้าทำอาหารได้นะครับตั้งอีกสองชั่วโมงให้เขาทำงานอีกสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงให้เขาทำงานได้นะครับตัวนี้นะแต่ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่าเขามีเมนูอะไรมามั่งนะฮะเขามีทั้งหมดอยู่ที่ แปดเมนู นะครับแปดเมนูก็จะมีในส่วนเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับเราก็เลือกไปที่ตัวฟังก์ชันเลยนะครับ เมนูแรกนะครับอุ่นซาลาเปาอะไรพวกนี้ก็อยู่ที่เวลาสามสิบนาที นะครับเนี่ยพอมันแป๊กพอผ่านไปหกวิปุ๊บมันจะตัดเครื่องทำงานเลยถ้าเรายกเลิกนะเรากดกดตัว cancel ก็คือตัว ฟังก์ชันซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับจะเป็นการยกเลิกนะฮะเมนูแรกเป็น ทำ พวกซาลาเปานะครับเมนูสอง สี่สิบห้านาทีจะเป็นในเรื่องของธัญพืชนะครับผมนะ พูดแป๊บเดียวล็อกอีกแล้ว เราก็กด cancel มานะครับผม เมนูที่สามนะครับจะเป็นต้มโจ๊กนะครับเมนูที่สี่นะฮะก็จะเป็นในเรื่องไข่ตุ๋นนะฮะเมนูที่ห้าก็จะเป็นในเรื่องของอุ่นอาหารนะครับ เมนูที่หกนะครับหกก็จะเป็นฮอตพอต นะครับผมเราเพิ่มลดในเรื่องของความ ความร้อนได้นะครับตัวนี้ขึ้น error เพราะว่า เราไม่ได้ใส่ เราไม่ได้ใส่ตัว ภาชนะหรือว่าใส่อาหารลงไปนะครับมันก็เลยเหมือนมันว่าไฟเข้าปุ๊บแล้วมันตัวมันร้อนมันก็จะตัดอย่างที่ผมบอกครับว่า น้ำแห้งมันก็จะตัดนี่คือเราไม่ได้ใส่น้ำแล้วเราไปเลือกอความร้อนที่เป็นระดับสูงเนี่ย นะครับเครื่องก็จะตัด นะครับเพราะเมื่อกี้เราเลือกเป็นเมนูฮอตพอตหรือว่าเป็นพวกชาบูต่างๆนะครับผมเดี๋ยวผมเลือกใหม่ cancel นะครับ ตัวนี้เป็นชาบูเราก็สามารถลดได้ความร้อนนะครับเป็นเมนูเดียวที่เราสามารถเพิ่มลดความร้อนได้นะครับตรงนี้ดูที่ตัวหน้าจอ นะครับมันจะบอกเป็นกำลังวัตต์ นะฮะตัวนี้ ถ้าได้แล้วก็ปล่อยแล้วเขาก็จะล็อก นะครับผมตรงนี้ นะฮะ หกวิ เขาก็จะล็อกแต่นี้ว่าความร้อนมันสูงเกินนะครับมันก็จะขึ้น error ตรงนี้ นะครับผม เรากดยกเลิกปึ๊บนะครับ ตัวชาบูไปแล้วนะครับก็จะเป็นการอบเนื้อ นี่ตัวนี้อบเนื้ออยู่ที่สี่สิบห้านาทีนะครับผมไม่อบเนื้อสิ นึ่งนะครับนึ่งเนื้อนะครับสี่สิบห้านาที นะฮะ แล้วก็เมนูสุดท้าย นี่ ตัวนี้นะครับก็เป็นอุ่นข้าวหรือว่านึ่งข้าวอะไรก็ได้นะครับผมตัวนี้ นะฮะเนี่ยที่มันขึ้นอ่า อี สาม นะครับก็คือมัน error นะในคู่มือเขาจะบอกอยู่ว่าถ้าขึ้นสัญลักษณ์นี้หมายความว่าอะไรก็คือว่า เครื่องมัน ไม่มีน้ำ นะครับเครื่องมันร้อนจัดนะครับไม่มีน้ำก็คือมันไม่สามารถทำงานได้ เพราะว่าก็ต้มไปตัวเขาก็จะไหม้นะครับเขาก็จะไม่ทำงาน นะครับผมนี่ นะฮะแล้วมีทั้งหมดเนี่ยแปดเมนูเนี่ยจะมีอยู่แค่สองเมนูนะครับที่เราไม่สามารถ ตั้งล่วงหน้าได้ก็คือจะเป็นเมนูของ keep warm แล้วก็ชาบู นะครับผมซึ่งเราไม่สามารถตั้งได้ นะครับเมนูอื่นตั้งได้ตั้งได้ตั้งยังไงตั้งยังไงนะครับผมเรากดไปที่ตัวจองเวลา ตัวนี้นะครับผม จะขึ้นเลขสองนะครับเราเลือกเวลา สองชั่วโมงครึ่งสามชั่วโมงอ่ะสามชั่วโมงเราได้สามชั่วโมงแล้ว เลือกฟังก์ชัน อ่ะจะให้เขานึ่งธัญพืช นะครับ เขาก็จะขึ้นสามชั่วโมง เวลาตรงนี้จะถอยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอครบสามชั่วโมงปุ๊บเขาก็จะทำงาน ทำงาน ในเมนูที่เขากำหนดไว้ นะครับเมื่อกี้เราเลือกธัญพืชธัญพืชในสี่สิบห้านาทีนะครับเราก็พอถึงเวลาพอครบสามชั่วโมงปุ๊บเขาก็จะทำงานสี่สิบห้านาทีกับเมนูตรงนั้นแล้วก็สามารถทานได้เลย นะครับนี่คือวิธีการใช้งานของการ จองเวลาล่วงหน้า นะครับหรือว่า preset หรือว่า ตั้งหุงล่วงหน้าเหมือนพวกหม้อหุงข้าวนี่แหละครับก็คล้ายๆกัน นะฮะแต่ถ้าเราไม่เซตอะไรนะครับเดี๋ยวกดยกเลิกก่อน ตัวยกเลิกกับตัวฟังก์ชันตัวเดียวกัน นะครับถ้าเราไม่เลือกอะไรเลยฉันอยากจะทำแล้วก็ทานเลยก็ ไปที่หน้าจอให้มันเป็นศูนย์ศูนย์ นะครับถ้าเกิดว่าคุณเลือกตัวสองตรงนี้ นะฮะมันจะเป็นการตั้งเวลาอีกอย่างหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นคุณเลือกที่ ศูนย์ศูนย์ นะอ่ากดซ้ำอีกทีเป็น ศูนย์ศูนย์ แล้วเลือกฟังก์ชันครับ อยากทำอะไรคุณก็เลือก แล้วก็ปล่อย โอเคนะครับ เมื่อกี้เราก็ให้ดูไปแล้วในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆ แล้วก็วิธีการใช้งานนะครับ อย่างที่เราเรียนไปนะครับ สินค้าเราไม่ได้มีแค่นี้นะครับ มีออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ออกมาเมื่อไหร่เราก็จะมาเจอกันแบบนี้นะครับ inbox อ่าไม่ใช่ inbox unbox ออกมานะครับ เราก็จะมาสาธิตหรือว่าแนะนำวิธีการใช้งานนะครับ ให้ได้รู้ให้ได้ใช้กันแบบถูกต้องนะครับ ผมว่าสินค้ามีอะไรบ้างเวลาซื้อของไปได้อะไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะแล้วคลิปหน้าค่อยมาว่ากันใหม่ว่าเรามีอะไรอีก แต่บอกไว้เลยว่ามีแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ